สวัสดีค่ะ วันนี้ Koonkrukay Channel นะคะ จะพา ไปสร้างช่อง YouTube นะคะ ซึ่ง ช่วงนี้นะคะคุณครูหลาย ๆ ท่านก็กำลังสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการสอน แล้วก็ส่งไปให้กับนักเรียนนะคะ คราวนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้ สร้างช่อง YouTube นะคะ ก็เราก็จะมาแนะนำให้ท่านได้ สร้างช่องเพื่อที่จะเก็บวิดีโอการสอนของคุณครูนะคะ เก็บไว้ที่ YouTube นะคะ ให้ YouTube ช่วยเก็บให้เรานะคะ แล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณครูเองจะได้ เผยแพร่ผลงานนะคะ ในส่วนของวิทยาฐานะที่เกณฑ์ใหม่นะคะ ซึ่งทราบกันมาคร่าวๆก็คือ คุณครู จะต้องมีการอัดคลิปการสอนนะคะ แล้วก็ใช้ความยาวประมาณ 60 นาที โดยที่ไม่มีการตัดต่อนะคะ แต่หลาย ๆ ท่านช่วงนี้ท่านก็ได้ อัดคลิปนะคะสั้นๆนะคะ3นาที 5 นาที แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าคุณครูเอาสิ่งที่คุณครูทำแล้วนะคะไปอัพบน YouTube นะคะ ก็จะสามารถเผยแพร่งาน แล้วก็คุณครูก็สามารถที่จะเก็บงานของตัวเองได้เช่นกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปสร้างช่องนะคะ เพื่อที่จะเก็บผลงานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ไปที่ Google นะคะไป Google นะคะท่านก็ไปดูว่าบัญชีที่ท่านมีนะคะเป็นบัญชีของ Gmail ไหมหรือว่าบัญชีขององค์กรที่ท่านมีอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ Gmail นะคะ จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ แล้วก็ให้เราได้ใช้งานกันค่อนข้างหลากหลายนะคะในส่วนของ YouTube เองก็เป็นเครือข่ายของ Google นะคะเพราะฉะนั้น แอปแล้วก็เมนูตรงนี้นะคะก็จะมีส่วนของ YouTube อยู่ด้วยนะคะก็จะมี Gmail มี Meet มี Drive นะคะมีปฏิทินภาพถ่าย Google Form Google Sheet นะคะซึ่งคุณครูหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยได้ใช้งานนะคะในส่วนของ YouTube เองนะคะคุณครูก็ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่า YouTube นะคะเป็น ช่องนะคะเป็นวิดีโอที่ตอนนี้มีคนติดตามค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เด็กส่วนใหญ่จะชอบดูที่ YouTube นะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะมาลองสร้างช่องเพื่อที่จะเก็บผลงานเรานะคะก็ เมื่อเราเข้ามาสู่ที่ YouTube แล้วนะคะถ้าท่านไม่เข้าในส่วนของ จุด9จุดนะคะที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะท่านก็สามารถพิมพ์ URL ที่ Google แล้วก็พิมพ์ช่อง YouTube อันนี้ท่านน่าจะเข้าเป็นอยู่แล้วนะคะเมื่อท่านเข้ามาในลักษณะนี้นะคะท่านก็ดูตรวจเช็คว่าบัญชีของท่านนะคะตรงนี้เป็นบัญชีที่ท่านจะต้องใช้สร้างช่องนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ลองเลือกบัญชีดีๆว่าท่านจะเอาบัญชีไหนเพื่อที่จะเป็นบัญชี สร้างช่องหลายๆท่านมี Gmail หลาย Account นะคะหลายบัญชีนะคะก็สามารถเลือกบัญชีใดบัญชีหนึ่งเพื่อที่จะสร้างช่องได้นะคะ ก็เมื่อท่านเข้ามาใน YouTube แล้วนะคะก็จะมี ตรงนี้นะคะท่านก็เลื่อนไปที่ตรงคำว่าสร้างช่องนะคะแล้วเราคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามาก็จะอยู่หน้าตานี้ก็เริ่มต้นใช้งานนะคะคราวนี้เขาให้เลือกว่าท่านจะใช้บัญชีไหนนะคะอันนี้เป็นบัญชี Gmail ที่ท่านมีชื่ออยู่แล้วนะคะหรือจะเป็นชื่อที่กำหนดเองนะคะเราลองเลือก บัญชีที่ใช้ชื่อที่กำหนดเองตรงนี้นะคะแต่ถ้าท่านเลือกเป็น Gmail ตรงนี้ชื่อช่องของท่านก็จะเปลี่ยนตามอีเมลนี้ด้วยเลยนะคะก็ลองเลือกที่ใช้ชื่อกำหนดเองตรงนี้นะคะเผื่อบางทีหลายๆท่านอาจจะใช้เมลในการ ติดต่องานอยู่นะคะก็เราลอง เลือกเป็นชื่อช่อง ที่กำหนดเองนะคะคราวนี้เราก็มา กำหนดชื่อนะคะท่านก็ตั้งชื่อไปว่าท่านจะ ให้ชื่อช่องว่ายังไงนะคะจะเป็นชื่อภาษาไทยหรือ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ท่านลองตั้ง ดูนะคะ แล้วก็กดเข้าใจนะคะแล้วก็กดสร้าง ระบบก็จะดูว่ามีคนตั้งชื่อเหมือนเราหรือไหมนะคะก็ ถ้าได้แล้วก็จะปรากฏในลักษณะนี้นะคะเป็นช่องนิชาพัฒน์นะคะ ท่านจะอัปโหลดรูปโปรไฟล์ไหมนะคะก็รูปโปรไฟล์เราก็ลองเลือกอัปโหลดนะคะ แต่ถ้าท่านยังไม่อัปโหลดท่านก็สามารถที่จะไปปรับแต่งช่อง ตอนหลังได้นะคะ เราลองเลือกรูปโปรไฟล์ เมื่อได้รูปโปรไฟล์แล้วนะคะ ท่านจะมีคำอธิบายช่องไหมถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเพิ่มลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของคุณไหมก็ไม่เป็นไรนะคะ จะมี เฟซบุ๊กไหมซึ่งมันจะปรากฏอยู่ตรงมุมปกช่องนะคะ ตรงนี้ท่านก็สามารถใส่ Facebook ของท่านได้นะคะ Twitter นะคะหรือว่า IG นะคะถ้าท่านยังไม่ใส่ก็ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยทำทีหลังได้นะคะก็กดบันทึกไป นะคะ ช่วงนี้เราก็รอระบบ หมุนนิดนึงนะคะเน็ตอาจจะช้าเมื่อท่านสร้างแล้วนะคะก็จะมาอยู่ที่หน้าแรกของท่านเลย นะคะเป็น ช่อง YouTube ของท่านได้ชื่อแล้วนะคะชื่อตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะเรื่องของการสร้างช่อง อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าท่านอยากจะอัปโหลดวิดีโอนะคะท่านก็สามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลย นะคะเป็นการอัปโหลดวิดีโอนะคะ ระบบจะพาท่านไปที่ YouTube Studio นะคะเพื่อที่จะแนะนำนะคะเรื่องของขั้นตอนของการ อัปโหลดข้อมูลนะคะเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของอะไรต่างๆนะคะท่านก็คอยฟังทีหลังได้นะคะจากนั้นเรากดออกเนาะแล้วเรามาเลือกไฟล์ที่จะอัปโหลดนะคะก็เป็นใน ลักษณะของเมื่อท่านบันทึกไว้ในเครื่องแล้วนะคะท่านก็เป็นการ เลือกไฟล์วิดีโอแค่นั้นเองนะคะ ในลักษณะนี้ นะคะ เดี๋ยวเราลองอัปโหลดนะคะ เราก็เลือกไฟล์ในการอัปโหลดมาตั้งชื่อนะคะ สมมตินะคะเราตั้งชื่อเข้าไป ระบบก็จะให้ท่านกรอกข้อมูลให้ครบนะคะว่าท่านจะ อัปโหลดวิดีโอในลักษณะไหนนะคะท่านก็อันนี้ใช่สร้างเพื่อเด็กไหมนะคะหรือไม่ได้สร้างเพื่อเด็กท่านก็ต้องกดเข้าไป นะคะจากนั้นก็กดถัดไป ตรงนี้ก็ท่านเป็น เพิ่งสร้างช่องมาครั้งแรกนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะ นี้ก็สามารถเพิ่ม วิดีโอได้ end screen ได้เพิ่มการ์ดได้การ์ดก็คือจะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว i ที่อยู่มุมบนของวิดีโอนะคะเรายังไม่เพิ่มเราก็กดถัดไปได้ นะคะ ท่านจะบันทึก เป็นส่วนตัวไหมหรือไม่เป็นสาธารณะหรือเป็นสาธารณะนะคะสาธารณะก็คือให้ทุกคนสามารถดูวิดีโอของท่านได้นะคะตั้งเวลาไหมนะคะ เราไม่ตั้งนะคะเราก็ เวลาคัดลอกลิงก์นะคะให้คนอื่นเราก็สามารถที่จะคัดลอกตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะหรือท่านยังไม่คัดลอกท่านก็กดเผยแพร่ นะคะ เมื่อกดเผยแพร่แล้วนะคะก็จะให้เราได้คัดลอกลิงก์อีกเช่นเดียวกันนะคะก็ ไม่เป็นไรเรายังไม่คัดลอกนะคะเราก็กดปิดไปก่อนนะคะ เมื่อกดปิดแล้วเห็นไหมคะวิดีโอของท่านก็จะเข้ามาสู่ใน ส่วนของเนื้อหาของช่องวิดีโอนะคะคราวนี้เราลอง กลับไปดูที่ช่องของเรานะคะเราก็มาที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ของเราแล้วลองกดที่ช่อง นะคะมาดูที่วิดีโอ นะคะ ก็จะปรากฏวิดีโอที่ท่านอัปโหลดเข้ามานะคะในลักษณะนี้นะคะถ้าท่านอยากอัปโหลดเพิ่มนะคะท่านก็มาที่สัญลักษณ์รูปกล้องตรงนี้ได้นะคะก็จะมีเมนูให้ท่านอัปโหลดวิดีโอหรือว่าท่านจะถ่ายทอดสดนะคะอยู่ที่ตรงนี้ นะคะ ถ้าอัพวิดีโอเราก็กดคลิกอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันก็จะให้เรามาเลือกไฟล์เหมือนเดิมในลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่อัพเราทดสอบให้ท่านดูก่อนนะคะ คราวนี้วิดีโอที่ท่านใส่เข้าไปนะคะท่านสามารถที่จะแก้ไข นะคะแก้ไข เช่นเปลี่ยนชื่อไหมนะคะทดสอบเมื่อกี้นะคะท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อได้คำอธิบายนะคะเพื่อที่จะให้ คนค้นหา สามารถค้นหาข้อมูลของท่านที่ท่านอัปโหลดเรื่องอะไรตรงนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ อัปโหลดภาพแรกที่อยู่เป็นหน้าปกของวิดีโอนะคะท่านสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์นะคะเป็นหน้าปกซึ่งทำจาก Photoshop หรือจาก PowerPoint มาเพิ่มเติมว่าท่านได้ ทำเรื่องอะไรนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาในส่วนของเนื้อหาวิดีโอแต่ถ้าท่านไม่อัปโหลดมันก็จะ ให้ท่านได้เลือกอยู่ว่าท่านจะ เอาภาพหน้าปกเป็นรูปอะไรนะคะในลักษณะนี้นะคะ เมื่อท่านได้ดำเนินการแก้ไขแล้วก็มันจะขึ้นปุ่มบันทึกให้แต่เมื่อกี้เราไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะก็กลับไปที่หน้าช่อง ในเนื้อหาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะก็ สำหรับการอัปโหลดวิดีโอง่ายมากนะคะ ถ้าท่านใดที่มีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ที่ท่านกำลังสอนออนไลน์ท่านก็สามารถเอาขึ้น บน YouTube นะคะแล้วก็ ท่านสามารถที่จะแคปหน้าจอตรงส่วนนี้นะคะไปทำผลงานในส่วนของ การเผยแพร่ นวัตกรรมหรือสื่อที่ท่านมีก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็ สำหรับการสร้างช่องในวันนี้นะคะก็ต้อง ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืม กดติดตามนะคะเผื่อเรามีอะไรดีๆมาจะมานำเสนอให้ท่านในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ